สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดหนึ่งในหัวข้อที่อยู่ใน Epson Connect นะครับ นั่นก็คือ Scan to Cloud ครับ เรามาดูกันว่า Scan to Cloud เนี่ยจะมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ นี่จะเลือกของอีเมลของเอกกี้ครับ โอเคครับ เราก็ หงายหน้ากระดาษขึ้นครับสอดเข้าไป ทีนี้ก็มาดูที่เมนูนะครับ กด เลือกสแกนครับ แล้ว Cloud จะปรากฏขึ้นก็คือกดตรงลงตรง Cloud ครับ รอสักครู่ครับ ระหว่างที่โหลดข้อมูล โอเคครับ นั่นคืออีเมลของเอกกี้ได้ปรากฏขึ้นมาแล้ว ถ้ากดลูกศรย้อนลงอ่าโทษทีครับ กดโอเค จะเป็นการตั้งค่าพวกอ่า พี ดี เอฟ แล้วก็ขนาดกระดาษของจะเป็น เอ สี่ ก็ได้นะครับ สแกนก็คือสามารถสแกนได้ทั้ง Black and White แล้วก็ Color นะฮะถ้าต้องการกด Black and White ก็กด Black and White นะฮะโอเคครับ เดี๋ยวมาทดสอบการสแกนไปถึงอีเมลของเอกกี้เลยครับ กลับไปใหม่แล้วก็เห็นของเอกกี้ก็ปรากฏ โอเคเข้าไป เสร็จแล้วผมจะเลือกไปที่ Color นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เขาเรียกว่า sending data to เอกกี้ครับ ตอนนี้กำลังส่งนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้กระดาษก็ถูกส่งออกไปแล้วนะครับ
อ่า เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้ผมได้อีเมลมาหรือยังนะครับ กดมาที่อีเมลของผมนะอ่าเห็นไหมครับ มีอีเมลมานะครับจากปรินเตอร์ปริศนาที่ชื่อว่า Epson Test แอล ห้าหกห้า นะครับผมดูกันนะครับว่าตอนนี้ผมได้ไฟล์อะไรมานะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ อ่าคลิกมาดูสิครับว่าเป็นอะไรเอ่ยอยากดูจังเลย นี่ไง นี่คือสิ่งที่เขาสแกนมาให้ผมนะครับ จะเห็นได้ว่าอีเมลที่ส่งมานะครับ ก็จะมีรูปภาพเดียวกันกับตัว ต้นฉบับนะครับเห็นครับ มีรอยยับตรงมุมเหมือนกันเปียบเลยเห็นไหมเอ่ย
การสาธิตจบลงไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงประโยชน์ของ Scan to Cloud กันครับ Scan to Cloud มีประโยชน์ดังนี้ครับ คือ หนึ่ง สมมุติว่าถ้าเกิดเราลืมเอกสารสำคัญที่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับ อย่างเร่งด่วนที่ที่ทำงานนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ทำงานคืออยู่ที่อื่น เราก็สามารถบอกทางลูกน้องเนี่ย สแกนเอกสารที่หน้าเครื่องปรินเตอร์เลยนะครับ ส่งมาทางมือถือของเราก็ได้ โดยผ่านปรินเตอร์ตัวที่ลงทะเบียนไว้กับ Epson Connect ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นั้นเองแค่แล้วก็ส่งอีเมลปลายทางมาถึงเรา เอกสารตัวนั้นก็จะมาถึงเข้าในมือถือของเราโดยอัตโนมัตินะฮะ อันนี้เป็นประโยชน์ของ Scan to Cloud นะครับ ต่อมาเป็น หรือ Scan to Cloud อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรามีเอกสารที่สำคัญที่จำเป็น ต้องเก็บรักษาอย่างดี หรือป้องกันการสูญหายนะฮะเราก็สามารถสแกนไปเก็บไว้ยังคลาวด์ได้ครับ เช่นไปเก็บไว้ยังยัง Dropbox หรือจะเป็น Google Drive นะครับ เป็นต้นนะครับผม